สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Pimme สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์มาทำ Q&A ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็คือ ส่วนมากจะมีคำถามหลายๆคำถามที่เป็นคำถามสุดฮิตเกี่ยวกับหนุ่มตุรกีนี่ถามพิมพ์มาเยอะๆๆๆมากเลยนะคะ จาก FC ของพิมพ์เองเนาะแล้ววันนี้พิมพ์ก็มีโอกาสได้ นำข้อมูลที่เพื่อนๆถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ของพิมพ์มาทำ Q&A ตอบคำถามให้เพื่อนๆฟังนะคะก่อนอื่นพิมพ์ก็ขออนุญาตกราบขอโทษเพื่อนๆ FC ที่ส่งคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ในคลิปแต่ละคลิปมานะคะ พิมพ์ก็จะหยิบยกมาทำเป็นข้อมูลเพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้ศึกษากันนะคะ สาวๆที่อยากจะ มาศึกษาหนุ่มตุรกี ก็มาฟังคลิปนี้ของพิมพ์ก็จะได้นำไปเป็นความรู้ แล้วก็ประกอบการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ มาดูคำถามข้อที่1เลยนะคะคำถามสุดฮิตเหมือนกันนะคะ แต่ละข้อนี่คือสุดฮิตสุดฮิตเลยนะคะทุกคนคะ ผู้ชายตุรกีจริงๆแล้วนี่เขาไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะคะทุกคนทุกคนต้องเข้ามาสัมผัสเองหลายๆคนจะบอกว่าผู้ชายตุรกีนี่เจ้าชู้ บอกรักไวหรือไม่ก็ ชอบเรื่องเซ็กอะปัญหาพวกนี้คือเจ้าชู้มีทุกประเทศอยู่แล้วนะคะ บอกรักไวอันนี้ก็แล้วแต่ประเทศไหนพิมพ์ไม่รู้แต่คนตุรกีจริงๆก็บอกรักไวจริงๆแหละนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะอธิบายในขั้นตอนต่อไปเนาะส่วนชอบเรื่องเซ็กเอาจริงๆมีทุกประเทศพิมพ์เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วว่ามีทุกประเทศจริงๆว่าจะโซนยุโรปโซน ตะวันออกกลางอาหรับหรือว่าจะเป็นพวกหนุ่มเติร์กหนุ่มตุรกีอะไรก็แล้วแต่มีความใคร่ความอะไรมันมีทุกคนแหละค่ะทุกคนคะแล้วแต่เราจะใช้วิจารณญาณในการคบในการคุยในการแชทแล้วก็ตัดสินใจเอาด้วยตัวของคุณเองว่าผู้ชายคนนั้นน่ะใช่ไหมนะคะทุกคนคะ ข้อต่อมาเนาะ พี่พิมพ์คะหนูพูดภาษาไม่ได้เลยไม่ว่าจะภาษาอังกฤษหรือภาษาตุรกีแล้วเราจะไปกันรอดไหมนะคะพิมพ์อยากจะบอกว่ารอดค่ะทุกคนเนาะ พิมพ์ยกตัวอย่างเพื่อนพิมพ์อย่างน้องติ๊กอะน้องติ๊กที่เป็นเพื่อนที่ FC อาจจะเห็นในหลายๆคลิปแล้วว่าน้องติ๊กมาบ้านพิมพ์มาทานอาหารหรือไม่ก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะนี่ก็ไม่ได้ภาษาเลยเลยนะคะ อังกฤษไม่ได้ตุรกีไม่ได้คบกันแป๊บเดียวก็มาแบบงงๆเลยนะคะ ก็คือเป็นภาษากายภาษาใจกันมากกว่าเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องติ๊กนี่เขามาพร้อมกันกับพิมพ์เลยนะ มาไล่ๆเลี่ยกันกับพิมพ์ก็คือเกือบ3 ปีพร้อมกันแต่ตอนนี้นะปัจจุบันน้องติ๊กเขา ได้ภาษาตุรกีไปแล้วเร็วกว่าพิมพ์มากเลยซึ่งพิมพ์นี่ยังงูงูปลาปลากงกงอยู่เลยอะนะคะทุกคนคะข้อต่อไปนะคะ ผู้ชายตุรกีขี้หึงจริงไหมจริงค่ะตอบว่าจริงแต่อาจจะไม่ทุกคนนะคะแล้วก็ขี้หึงนี่มันก็อาจจะเป็นได้หลายประเทศมั้งใช่ปะคะอาจจะ ยุโรปก็อาจจะเป็นอาหรับก็อาจจะเป็นหรือตุรกีอาจจะเยอะกว่าอันนี้พิมพ์ก็ไม่แน่ใจหึงค่ะแฟนพิมพ์ก็หึงแต่ พิมพ์เป็นคนไม่หึงแฟน <laughs> นะคะ แฟนพิมพ์พยายามทำให้พิมพ์หึงแต่พิมพ์ไม่หึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกิดความว่าเฮ้ยน้อยใจอ่ะพิมพ์รักเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนจริงๆอ่ะพิมพ์รักเนาะแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันเรามีลูกแล้วเราต้องใช้เหตุผลในการคุยกันพูดคุยกันนะคะหึงหึงเหมือนกัน แรกๆแฟนพิมพ์ก็ให้พิมพ์ลบผู้ชายที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาออกจาก Facebook พิมพ์ไปหมดเลย พิมพ์ก็ลบให้แกนะคะ เพราะว่าแกตกปากรับคำแล้วว่าแกจะแต่งงานกับเรานะ เราต้องเคลียร์ผู้ชายในคลิปออกให้หมด เหลือไว้แค่ญาติพี่น้อง แต่ถ้าเคลียร์หมดแล้วญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายมันยังให้ลบอีกนี่ก็พิจารณาเอานะคะ มันบ้าไปหรือเปล่านะคะ จะบ้าเหรือจะให้มาลบญาติพี่น้องผู้ชายเราไปด้วยนะคะ ไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ ผู้ชายตุรกีเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่ ซึ่งคำถามนี้ถามมาเยอะมากนะคะ ทุกคนถามมาว่า พิมพ์อยากจะบอกว่าไอ้เรื่องเงินเดือนนี่พิมพ์ตอบไม่ได้นะคะ ทุกคนพิมพ์อยากให้เพื่อนๆนี่ถามไปเลยนะคะว่า คุณภาพชีวิตคุณนะเป็นยังไง เพราะเราจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะพิมพ์จะไปถามแทนให้เขาตอบแทนก็ไม่ได้นะคะ มันเป็นหน้าที่ของ FC จะต้องถามเขาเองนะคะ ทุกคนคะ ถามทุกอย่างไปเลย คุณมีบ้านไหม คุณมีรถไหม คุณมีเงินเดือนเท่าไหร่ อะไรเงี้ย คุณสามารถจุนเจือส่งไปทางบ้านที่ไทยให้ฉันได้ไหม มันเป็นคำถามที่เป็นผลประโยชน์ของเราถามค่ะ อันนี้พิมพ์ตอบให้ไม่ได้จริง ๆนะคะว่าใครแต่ละอาชีพแขนงไหนเงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้พิมพ์ตอบไม่ได้พิมพ์ตอบได้แค่ของแฟนพิมพ์นะคะ ฉะนั้นคุณคบใครคุณถามเอาเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ว่าจะอาชีพ หมอ โรงกลั่นน้ำมัน ช่างทำสีทาบ้านอะไรอย่างเงี้ยคุณถามไปเลยค่ะแต่จริงๆแล้วช่วงนี้ค่าเงินของตุรกีมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับไทยมากมายนะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ แต่ก็ต้องดูอนาคตต่อไปจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ คำถามต่อมา พี่พิมพ์ผู้ชายตุรกีบอกรักไวมาก เชื่อถือได้หรือเปล่าคะนี่คำถามสุดฮิตเลยนะคะ แล้วก็ พิมพ์อยากจะตอบว่าเป็นไปได้ค่ะ อย่างที่พิมพ์เคยเกริ่นในคลิปก่อนๆที่บอกว่าผู้ชายตุรกีส่วนมากบอกรักไวเพราะ 70-80% เลยเนี่ยผู้ชายตุรกีหรือคนตุรกีไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นอนุรักษ์นิยมพูดแต่ภาษาตุรกีสื่อสารไม่ได้ สื่อสารก็ภาษาตุรกีใช้ translate เอานะคะ เขาก็เลยรวบลัดหักมุมเลยว่าผมรักคุณ ฉันก็เลยเคยบอกเขาไปแล้วนะเธออย่าไปพูดอย่างนั้นกับสาวไทย สาวไทยเขาอาจจะไม่ดูมันไม่น่าเชื่อถือนะ คุณแค่บอกว่า ผมชอบคุณ ผมชอบคุณต้องพูดยังไงล่ะคนตุรกีเขาไม่เข้าใจนะคะทุกคนเขาก็เลยรวบรัดว่ารักไปเลย เขาก็แสดงความเป็นเจ้าของเลย แล้วก็ส่งสติกเกอร์ให้ทุกวันทุกวันทุกวันแสดงถึงความรักเพราะเขาพูดอะไรได้ไม่มากนะคะ ส่วนมากเขาก็จะพูดภาษาตุรกี แล้วก็สาวไทยก็จะเอาไปแปลเอาใน Google เอานะคะ คำตอบก็คือเป็นไปได้ค่ะ เพราะแฟนพิมพ์ก็บอกรักไวเหมือนกันประมาณ3เดือน 3 เดือนพิมพ์ถือว่าเร็วอะนะคะ ที่บอกรักพิมพ์แล้วอย่างที่บอกว่าต่อมาคุยกันไปแค่1ปี พวกเราก็แต่งงานกันเลย อะไรที่ใช่มันก็ใช่มันต้องใช้เวลานานนะคะ ทุกคนคะ ต่อมาคำถามนี้ก็มีหลายคนนะคะ บอกว่า พี่พิมพ์คะคนตุรกีมีภรรยาได้หลายคนจริงหรือไม่อันนี้พิมพ์จะตอบให้กระจ่างเลยนะคะทุกคนตอบว่า ไม่จริงโดยสิ้นเชิงค่ะไม่จริงเลยนะคะ ของ ตุรกีที่เป็นศาสนามุสลิมอิสลามก็จริงแต่ ประเทศนี้เขาไม่นิยมเขาไม่มีการที่จะ สนับสนุนให้ภรรยามีหลายคนให้สามีมีภรรยาหลายคนนะคะต้องมีคนเดียวเท่านั้นจนแก่จนเฒ่านะคะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะมีใหม่คุณก็ต้องทำจดทะเบียนหย่าอะไรให้เรียบร้อยกับภรรยาเก่าก่อนแล้วก็ค่อยมาแต่งงานใหม่ คำถามที่บอกว่าหรือที่ได้ยินผิดๆมาว่าคนตุรกีมีเมียได้4คนเพราะว่าเขาเป็นมุสลิมอันนี้ผิดค่ะไม่จริงโดยสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้ค่ะ สามีพิมพ์ก็บอกว่าไม่มีทางอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเชื่อใจสบายใจได้เลยคนที่จะมาทางหนุ่มสายตุรกีนะคะไม่มีทางมีเมีย4คนได้แน่นอนนะคะแล้วคนตุรกีค่อนข้างรักจริงรักจริงและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะ คำถามต่อมานะคะ พี่พิมพ์คะจะคุยเรื่องสินสอดการแต่งงานเนี่ยคนตุรกีจะเข้าใจไหมต้องคุยค่ะคุณต้องคุยเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ของตัวคุณเองเป็นผลประโยชน์ของเราเขาจะรับได้ไหมสินสอดคืออะไรประเพณีคืออะไรจะแต่งงานที่ไทยอย่างเดียวหรือจะแต่งงานที่ตุรกีอย่างเดียวก็ได้ต้องแยกแยะนะคะเพราะตุรกีเขาไม่มีคำว่าสินสอดเขาไม่รู้จักคำว่าสินสอดพิมพ์บอกไปหลายๆคลิปแล้วพยายามกรอกเข้าไปในหลายคลิปให้เพื่อนๆได้รับรู้ให้เพื่อนๆได้ซึมนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปกินหรือว่าเป็นคลิปนั่งเล่าพิมพ์ก็จะพยายามบอกเลยว่านี่มันเป็นผลประโยชน์ของเรานะคะเราจะต้องคุยอย่าอายถามมีบ้านมีรถมีครอบครัวมีหน้าที่การงานเป็นหลักแหล่งไหมมาหาฉันได้ไหมให้ฉันไปหาคุณได้ไหมให้เราศึกษากันก่อนไหมถามทุกอย่างค่ะผลประโยชน์ของคุณต้องถามนะคะพิมพ์ถามให้ไปได้เนาะนะคะ ต่อมานะคะ พี่พิมพ์คะพี่พิมพ์ต้องละหมาดไหมต้องถือศีลอดไหมต้องคุมฮิญาบไหมนะคะแล้วแต่งงานไปต้องเปลี่ยนศาสนาไหมนะคะก็คือถือศีลอดนี้ครอบครัวพิมพ์ก็ไม่ได้ถือนะคะยิ่งตอนที่ท้องพิมพ์ก็ยิ่งต้องให้นมลูกต้องบำรุงลูกพอคลอดมาก็ต้องให้นมลูกก็กินอยู่ตลอดแต่พอครอบครัวของพิมพ์อย่างที่เห็นนะคะไม่ได้เคร่งนะคะก็ไม่ได้ถือศีลอดนะคะแต่จะอดแค่เฉพาะมื้อเย็นทานพร้อมกันหลังจากที่ ตะวันตกดินแล้วพระสวดนะคะ แล้วพี่พิมพ์ต้องคุมฮิญาบไหมไม่เลยค่ะพี่พิมพ์เป็นครอบครัวที่ freestyle freedom นะคะ open ไม่คุมค่ะแม่พิมพ์ก็ไม่คุมญาติญาติป้าป้านานาก็ไม่คุมคุมเฉพาะ ย่าทวดยายทวดเท่านั้นเองนะคะและต้องเปลี่ยนศาสนาไหมอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะคะตกลงกับสามี บอกแล้วว่าตุรกีเขาจะไม่เคร่งเรื่องพวกนี้เขาจะไม่บังคับใครให้เป็นบาปให้เปลี่ยนศาสนาให้เป็นบาปถ้าจิตใจของคุณไม่ยอมที่จะเปลี่ยนศาสนานั้นๆนะคะเขาก็ไม่บังคับก็ใช้ศาสนาพุทธไปนะคะ พี่พิมพ์คะคำถามต่อมา ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาหาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมพิมพ์ตอบว่า เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าพิมพ์ก็คุยกับแฟนพิมพ์สักพักหนึ่งนะคะแกก็บอกแกจะมาแกก็มาและเพื่อนๆอีกหลายๆคนเขาก็บอกว่าเขาจะไปเขาก็ไปคนตุรกีจริงๆแล้วเงินเดือนก็ไม่ได้มากมายโดดเด่นอะไรเหมือนกับทางโซนยุโรปเขาอะนะคะถ้าเขาบอกว่าเขาจะไปเนี่ยพิมพ์คิดว่าเขาน่าจะไปจริงๆนะคะเพราะว่า ถ้าเขาไม่ไปนี่เขาคงไม่พูดหรอกเพราะว่าฉันไม่มีเงินค่าเครื่องฉันไม่รู้จะไปพักตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายคงไม่พอฉันก็คงไม่ได้ไปหรอกฉันก็คงแชทอยู่กับเธออยู่แค่นี้แหละถ้างั้นเราก็หยุดโปรแกรม stop ไว้เลยค่ะไม่ต้องคุยต่อแล้วคงไม่มีโอกาสได้เจอกันคงไม่มีโอกาสได้แต่งงานหรือไม่ก็มาอยู่ที่นี่ชีวิตก็คงไม่ได้สุขสบายอย่างที่เราคิดไว้คงจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ มีคนบอกว่าคุยกันไวแล้วก็บอกรักกันภายใน1วันเนี่ย นะคะเป็นไปได้ไหมว่าเขารักจริงเป็นไปได้ค่ะเพื่อนพิมพ์หลายคนเนี่ยคบคุยกัน 2-3 เดือนก็มาอยู่ที่นี่เลยมีก็หลายคนแล้วก็ขอต้อนรับสะใภ้ใหม่นะคะว่าที่สะใภ้ใหม่ที่จะเข้าย้ายมาอยู่เมืองพุทธาอีกคนหนึ่งเดือนหน้านะคะ ขอให้ชีวิตมีความสุขขอให้ดูแลกันขอให้ เอาใจใส่กันศึกษาใจกันพี่เขาอาจจะมาเที่ยวก่อนหรือจะมาอยู่วันนี้พิมพ์ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวพิมพ์จะลองเช็คเข้าไปคุยหลังไมค์กับแกอีกทีนึงค่ะยังไงก็ยินดีด้วยจะเข้ามาอยู่เป็น ว่าที่สะใภ้เมืองบุษาอีกคนแล้วนะคะโอเคค่ะพิมพ์หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะพิมพ์มาตอบคำถามยอดฮิตให้ทุกคนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ